สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลง บ้านนาเด้อพี่น้อง ก็อยู่เมือไฮ่เมือนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็พุ้นแหละ สิประมาณบ่ายโมง 2 โมงพุ้นแหละเนาะ ซุมเฮาจั่งสิได้ลงไปอันขนข้าวขึ้นมาไว้เนาะ เพราะว่ามื้อนี้มันกะแดดพี่น้อง ไคแน่ฝนบ่ตกกะสิได้อันนะเนาะ สิได้ลงไปขน กะทำอิดกะคิดว่าสิปั่นมื้อนี้แหละพี่น้อง ได้ข้าวทางหลังกะจักหลายจักหน่อยส่ำใดแหละ กะบ่ได้หลายปานใดเนาะ ได้อันห้องเถียงหนึ่ง กะบ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบ ฮอดอยู่บ่ 20 สอบ กะอีพ่อไปหารถเนาะ มื้อวานนี้ว่าให้เพิ่นมาปั่นให้ เพราะว่ามันแดดหั้นนะ คันแดดมื้อใดแล้วก็ปั่นมื้อนั้นโลดพี่น้อง เพราะว่าเบิดข้าวกินเนาะ กะสิพาปั่นแล้วก็เอาไปสีกินหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าอยู่เล้าอยู่เฮือนเฮาก็เบิดแล้ว ก็เลยพาปั่นเนาะ บ่ได้ถ่าได้ ถ่าอันโตเก่าฮะ โตยังบ่ทันออกฮะ เพราะว่าเผื่อเฮาสิถ่าเนาะ ฝนก็ตกอยู่ซุมื้อ ข้าวในเถียงนี่ก็คือสิออกงอกหั้นแหละพี่น้อง ก็เลยฟ้าวปั่น แต่รถปั่นเพิ่นก็ยังบ่มาเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มื้อนี้ก็ได้ เอากะ 15 สอบต่อสอบหนึ่งพุ้นนะพี่น้องเอ้ย แต่กี้นะ 20 สอบต่อสอบเนาะ ถ้าซุมเฮาก็บ่อยากให้ปานใดเนาะ เพราะว่ามัน ปีนี้มันอึดข้าวเลยพี่น้อง ได้ข้าวบ่หลายก็ย้านข้าวบ่กุ้มกินเนาะ ถ้าสิให้เพิ่นเป็นเงินก็สอบละ 5,000 เพิ่นเอาพี่น้องเอ้ย รถจักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ บางเทื่อก็จำเป็นก็สิได้เอาข้าวให้หั้นแหละ กะในใจก็บ่อยากให้ปานใดแหละเนาะ อยากเอาไว้กิน มื้อนี้กะสิมีเมนูมานำเสนอพี่น้อง สิซุปอันน่องงัวให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย งัวได้ลูกเนาะ เมื่อคืนนี่กะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้อง เพราะว่ามันได้กลางคืน กะไคแน่แต่อีพ่อออกมาทันเนาะ ส่วนข้อยออกมาตามหลังกะเพิ่นต้มแล้วเรียบร้อยแล้วดอก มีแต่สิมาซุปเนาะ แล้วกะกินข้าว ตอนนี้กะเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไผอยากก็มาเด้อ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งเนาะ มันได้ปีละโต ปีละโต ก็ถือว่าแผ่เติบเด้อพี่น้อง งัวเฮา ได้ปีละลูก ปีละลูกเนาะ ก็เป็นปีพุ้นแหละเพื่อสิได้กิน ก็หายากพอสมควรเนาะ เพิ่นขายนี่กะน่องละ บางคนก็เป็นพันพุ้นนะพี่น้อง 1,000 บาทพุ้น หายากเลย เห็นขายในตลาดแบบเขาตัดขายนะ เขาบ่ได้แบบเต็มๆ น่องเลย เขาแบบเขาตัดขายก็ประมาณ 80-90 พุ้นนะ ขายแพงขนาดเลย น่องควายแฮ่งสิแพงเนาะ กะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ได้กินอาหารดีเด้อมื้อนี้ เพิ่นต้มแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แทมแทมแทม เป็นสองหมัดเนาะเพิ่นให้ซุปเอาหมัดหนึ่ง ในอันนี้ก็จะมี หัวสีไข่แล้วสมใบละมง สิสุบแต่ได้พี่น้องเลยบัดนี้ ได้เราให้เอาหมัดหนึ่งเนาะ อันนี้เอาไว้กินตอนแรงนะ สองหมัดพอได้พี่น้องเลย ขอกสิทำการสุบแล้วนะบัดนี้ มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากกะ เป็นตาแซ่บแท้ ก่อนอื่นก็ซอยผักไว้สักก่อนเนาะพี่น้อง ยันเคียงเปื้อน ผักบัวกับ2-3 เซนหนึ่งโตเราปลูกบ่ได้ไปเด็ดมาซ้ำ เอาแต่ผัก เสริมนี่แหละ พี่น้อง ผักเฮาบ่ครบ แม่เอาตัวใหญ่หรือตัวน้อย เอา ตัวน้อยได้สิอิ่มเนาะ
เบิ่งแล้วเนาะอิ่มอิ่ม
ตัดเป็นตอนน้อยๆน้อยๆพี่น้อง ล้างแล้วเด้อมือก็ได้ มันเที่ยงแล้วมันก็เลยคันเนาะ โอ้ยออกออก ซอยแล้วแล้วก็สิมาสุบเด้อพี่น้องบัดนี้ ใส่หมักเผ็ด บ่มีหมักเผ็ดดิบเนาะ ก็สิบ่เผ็ดได้หมักเผ็ดอันนี้แม่ แล้วก็ผงชูรส ตามด้วย ข้าวคั่ว คั่วเมื่อคืนนี้แหละ เพื่อความหอม ข้าวคั่ว สุบซ้ำหรือได้ ก็ตามด้วยผัก เป็นซุปผักเลยตอนนี้ <laughs> ผักหลายโพดบ่จักอันนี้ มีแต่ผักล้วนๆ สิได้ใส่เกลือเอาแล้วอันนี้ คักอีหลีเห็นแต่ผัก ใส่เกลือลงไปพี่น้อง คันน้ำปลาผัดบ่ได้ใส่เนาะ ที่เฮือนพุ้นน้ำปลา แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีถ้วยหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ไว้กินตอนแลงเนาะ อาหารแลงเฮาก็เป็นน่องงัว ข่อยนี่ก็พอดีอาหารเช้าอาหารเที่ยงข่อยเลยตอนนี้ ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ บ่มีหมากเผ็ดดิบ ซุปหน่อไม้แต่คืนเลย
เบื่อบ่เนาะ
มันลงหลุมนั่งวะ ฮอดแล้วแหละ เขาบ่
มือเผ็ดเนาะ
อยู่เฮือน
แม่นแหละ
ในตู้
โอ้ พยายามมาเลยเหรอ
ให้ชิมมือเอาของบ้านแม่จะได้กินค่ะ
ตำเผ็ดๆเนาะ ตำไปตำเผ็ดๆเนาะ นอนก็นอนคักนอนแน่ ที่มึงยินเสียงงัวก็สึก มันเต้นไปมันต้องบุญบันบุญบันอยู่แล้ว กูมาแล้วอะไร เห็นอันมันหย่อนอยู่ ไม่ใช่ลูกมันหรอก มันอยู่พื้นท้องหมู่หลายๆ พูน เขาอู้ไป อู้มาเขาปบมา อ๋อ ลูก
นอน นอนเผา นอนเผาคือบ่แม่นนอนเบิ่ง มันนอนดูแลมันนอนเผา เผาได้จะเผา
ก็มันตกกูยังบังอยู่ ยัง เมื่อกันได้ตอนเช้า ประมาณ3 โมงนะมันได้2 โมง
นอนแล้วก็บ่วนแล้วเนาะ
ตอนนี้สุมาก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้องกะและ คนข้าว <laughs> ลงไปคนข้าวกะ หาหกไห่นั่นแหละพี่น้องก็ โหลดจะได้เป็นโหลดเพราะว่าโหลดสองโหลดพ่อแม่ คือสิแม่นได้โหลดเดียวแหละเพราะว่า เกี่ยวไปแล้วก็ยังยืนหลับทราบอยู่นะ กับอัน มันบางๆน้อยๆเด้ คือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่า มันบ่ได้ข่าวนะปีนี้ฮะมันเป็นกังเย่งกังยางมันเป็น มันล็อกจอกจอยมันนั่นแหละ <laughs> ก็ใครแต่ฝนบ่ตกเนาะมื้อนี้ปกติฮะประมาณ1 โมง 2 โมงคนก็เริ่มมาแล้วฝนฮะก็ได้ จักว่าสิมาอีกบ่จักจักหน่อยนี่ก็ได้ กะพอดีเฮาเกี่ยวไปลายเติบก็พอดีได้ผูกงัวหั่นแหละพี่น้องได้บ่อนผูกงัว ก็ใครแน่ไปน้อยนึง กะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สลงบ้านนาเด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง ไปเลยเด้อบัดนี้ บ๊ายบาย สบายดี